หน้าสดพังหนักมากค่ะ ฝ้าหนา สิวหนอง ผิวอักเสบแพ้ง่าย หมดเงินเยอะมากกับการรักษา ตอนนี้ได้สูตรกู้ผิวเร่งด่วนค่ะ เป็นคอลลาเจนมาร์กหน้าสำหรับพี่ชนนะคะ ต้องใช้สูตรเร่งด่วน มาร์กหน้าหนาๆทิ้งไว้ ไม่ต้องล้างออก มาร์กอาทิตย์ละ 3 ครั้ง รู้สึกเห็นผลตั้งแต่ 7 วันแรกที่ใช้เลยค่ะ ผิวใส สิวยุบ ยิ่งใช้ผิวหน้ายิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เนื้อครีมหอมสมุนไพรเข้มข้น มาร์กแล้วไม่เป็นน้ำ ไม่เยิ้มเป็นคราบขาวๆให้เหนียวเหนอะหนะ แล้วตอนนี้บอกเลยค่ะว่า ผิวหน้าอ่อนกว่าอายุจริงเลยค่ะ จากที่เคยเป็นคุณป้าหน้าคางคก ตอนนี้สวยใส หน้าฉ่ำเด้ง ดูสุขภาพดี มีเลือดฝาด ใครที่ท้อจนถอดใจกับการรักษาผิวหน้า แนะนำ C Queen Collagen Sleeping Mask ตัวนี้เลยค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.